เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนูบายยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
อีกหนึ่งตำรับที่นำมาฝากคุณผู้ชมแล้วก็ใช้เต้าหู้อ่อนนะวันนี้เราจะมาทำเต้าหู้น้ำแดง ทำเป็นน้ำแดงไม่ยากนะคุณผู้ชมเราก็จัดการทอดเต้าหู้อ่อนซะก่อน ทอดก็ไม่ยากก็ใช้แป้งชุบทอดแป้งประกอบอาหารที่มีนี่แหละ สักซองหนึ่ง เสร็จแล้วเต้าหู้อ่อนก็เป็นเต้าหู้หลอดที่คุณผู้ชมซื้อมาเนี่ย ตัดเป็นชิ้นๆซะแบบนี้ ใส่ลงไปคลุก ก็คลุกให้ทั่วๆแบบนี้ไม่ต้องเอาแป้งไปละลายนุ่งละลายน้ำแห้งๆนี่แหละ กินลงด้วยนะคุณผู้ชม จะคิดว่าอุ๊ยตายดูง่ายๆกินได้เปล่าไม่รู้ เราคงต้องทอดจนกระทั่งเต้าหู้เริ่มเหลืองนะคุณผู้ชม คนๆหน่อยเดี๋ยวไปนอนแอ้งแม้งอยู่ก้นหม้อมันจะดำไหม้อยู่ที่ก้นหม้อในบางส่วนเอาล่ะคุณผู้ชมเริ่มจะเหลืองแล้วเราไม่ทอดจนกระทั่งเหลืองมากนะคุณผู้ชมนะเราก็ตักขึ้น จัดการวางบนกระดาษซับน้ำมันซะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเรียงใส่ชามขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำแดงเห็ดหอมนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการใช้น้ำมันวันนี้นิวทริเบรน ใส่ลงไปในกระทะนิดหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหอมใส่เห็ดหอมลงไปผัดให้มันหอมสมชื่อ ไม่ต้องกลัวกระเด็นมันกระเด็นแน่นอนอยู่แล้วเพราะเห็ดหอมมันแช่น้ำนะคุณผู้ชมแต่เราก็ต้องผัดจนกระทั่งเห็ดหอมมีกลิ่นหอมซะก่อนน้ำซุปนี่ก็เป็นน้ำซุปผักเพราะเราต้มผักซะก่อนมีกระหล่ำปีหัวผักกาดขาวหรือไชเท้ามีแครอทแค่นี้ก็พอแล้ว พอใส่น้ำลงไปเสร็จเราก็ตามด้วยแครอท ข้าวโพดใช้ข้าวโพดอ่อนนะคุณผู้ชม จะใช้ข้าวโพดเม็ดมานั่งแกะก็ตามใจถ้าคุณผู้ชมขยัน แล้วก็ถั่วลันเตา ดูมีสีสันหน่อยชวนรับประทานปรุงรสก็แน่นอนก็ต้องเป็นซีอิ๊วขาวเห็ดหอม ใส่ไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ อันนี้ทำให้รสชาติน้ำแดงเป็นน้ำแดงจริงๆก็คือซอสเห็ดหอม อันนี้เป็นเจด้วย ใส่เยอะได้ไม่ต้องเกรงใจ ระวังจะเค็มเท่านั้นเอง แล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย อุ้ยตายสีสันเป็นน้ำแดงอย่างกับภัตตาคารจีนที่ฮ่องกงยังไงอย่างนั้นเลยนะ เราก็เอาช้อน มาคนแป้งข้าวโพด ที่เราละลายน้ำไว้เพราะน้ำแดงมันจะต้องเหนียวเหนียวเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวราดหน้านะคุณผู้ชมนะ ใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยๆดูว่าข้นหรือยัง เสร็จแล้วก็น้ำมันงาใส่ไปพอมีกลิ่นหอม สมกับเป็นอาหารจีน น่าทานนะคุณผู้ชมสุกแล้วล่ะ แต่คุณผู้ชมนั่งดูเดียวเดียวเองเห็นไหม เสร็จแล้วก็ตักใส่ลงไป พริกไทยสักหน่อยหนึ่ง ทำเล่นๆก็เหมือนคนเก่งๆนะคุณผู้ชมก็ทำได้แบบนี้เชื่อสิ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com